สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดขมนะครับ อยู่ทางป่าเพชรบุรีนะครับ ครับ เฮาก็พ้อแล้วครับ ขึ้นห่างๆ ครับ น่าจะได้แกงนะครับ บ่ทันแจ้งเนาะครับพี่น้อง มา นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ เห็ดขมครับ ดอกงามๆ เลยครับเนี่ย มามั่วๆ นะครับบัดนี้ มันก็พ้อ <laughs> ยังเดินเติบครับ ยังพ้อดอกหนึ่งเห็ดขม มันดอกงามอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยเกิด ดอกงามงามเลยครับ แต่มันห่างห่าง บ่พอสิได้แกงดอกพี่น้อง บ่เป็นตามาดอกทางไกล นี่ครับ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง กิโลละดอก นี่ครับ อ๋อ บ่ได้ปาดขาเลย เห็ดขมเนาะครับ เบิ่งดอกนี่ครับ ตรงมงอยู่เห็ด ห่างคักพี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนหน่อยครับ พอได้แกงครับ ดอกสมังงามแท้ เสียดายขา ออกหม่องละดอกอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ ขามันเปื่อยครับ ได้แต่ดอก เบิ่งป่าครับ น้ำหงครับ แต่เห็ดบ่เกิดครับพี่น้อง ป่ายูคาใหญ่ นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ เลาะอ้อมป่า ได้เห็ดขมประมาณ 10 ดอกครับ ผู้ใดอยู่ข้างไกลก็บ่ต้องมาเด้อครับ อยู่จังหวัดเพชรบุรีครับตอนนี้ ครับ เก็บเห็ดรวมต่อนะครับ ปื๊ด เห็ดดอกไข่ นี่ครับ สองดอกครับ โอ้ ดอกนี้แก่ครับ ใส่บ่ได้ ได้ดอกกีกีครับ นี่ไข่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ กีกีเลยนี่ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ฟุกเสยพี่น้อง ป่าซื่อหยังผมก็บ่รู้คือกันเด้เนี่ย ผมมามั่วๆ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดอกนี้งามครับ เห็ดดอกไข่ครับ ดอกนี้หัวได้ขึ้นจากดินครับ คือยังบานแหละเนาะพี่น้อง ได้อยู่ เห็ดตะไคร้ครับ พอได้ซุปอยู่เด้อครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ มืดขาบักยาว เบิ่งครับ เบิ่งใหญ่เบิ่งตา นี่ เห็ดตะไคร้กับเห็ดขมครับ ดอกนี้เฒ่าแล้ว ป๊าด พี่น้อง เห็ดตะไคร้บานนี่ไหม โอ้ย ลมซ้ำ โอ้ย สิให้พี่น้องเบิ่งงามๆ ไหม ครับ เห็ดดินครับ จีเป็นหักครับ จีเห็ดตะไคร้ ขาเปื่อย นี่ก็เป็นผลงานนะครับ ของเช้านี้ครับ อยู่ป่าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เห็ดตะไคร้ครับ กับเห็ดขม เห็ดขมทั้งล่างครับ 10 กว่าดอกนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะครับ